สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชีวิตติดดิน in Germany วันนี้มาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆค่ะ ทางภาคตะวันตกของเยอรมันนั้น หิมะไม่เยอะนะคะเพื่อนๆ วันนี้ประมาณ 3 องศาค่ะ จะพาไปชมของสวยๆงามๆกันนะคะวันนี้ ไปดูการตกแต่งร้านแล้วก็ของประดับตกแต่งบ้านในช่วงคริสต์มาสกันค่ะ ช่วงนี้ร้านค้าต่างๆซุปเปอร์มาร์ทนะคะ ก็พากันตกแต่งร้านด้วยของประดับในช่วงคริสต์มาสค่ะเพื่อนๆ ก็เช่นเดียวกับร้านขายของก่อสร้างนะคะ นี่เป็นร้านขายวัสดุก่อสร้าง แต่ว่าจะไม่มีเฉพาะวัสดุก่อสร้างเท่านั้นนะคะ มีของแต่งบ้านด้วยค่ะ นี่เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับ Santa คลอสน้อยของเรานะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ของพวกนี้เขาก็จะไปวางตามที่ต่างๆในบ้านนะคะ บนโต๊ะบนตู้บนเตียงต่างๆนะคะ ภายในบ้านก็จะประกอบด้วยสีเขียวสีแดงสีขาวประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ในอิริยาบถต่างๆน่ารักมากๆเลยค่ะ มาถึงจุดนี้นะคะจะเป็นของทำมือค่ะเพื่อนๆ จากเศษวัสดุต่างๆนะคะ เศษไม้ เศษฟาง แล้วก็ของประดับตกแต่งต่างๆนะคะ ดูสิคะเพื่อนๆ อันนี้คือเศษฟางนะคะ เอามาประดับกระถางต้นไม้ค่ะ อันนี้จะวางข้างนอกบ้านก็ได้ วางในบ้านก็ได้นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ หน้าตาบ้องแบ๊วมากๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นของทำมือนะคะ เพื่อนๆเห็นในถุงที่เขาสะพายไหมคะ นั่นเป็นถั่วแล้วก็เป็นอาหารของนกนะคะเพื่อนๆ ชุดนี้จะวางไว้นอกบ้านนะคะ เพื่อให้นกมาหาอาหารกินนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ย นกเขาจะหากินลำบากนะคะ คนก็คิดประดับตกแต่งนะคะ เพื่อนๆ เอาอาหารนกเอาถั่วมาใส่ไว้ในถุงนะคะ เพื่อให้นกมาจิกกินค่ะ เห็นไหมคะ ถุงบนหัวแล้วก็ถุงที่เขาสะพายนะคะ นั่นเป็นอาหารนกค่ะเพื่อนๆ เป็นพวกเมล็ดทานตะวันนะคะ เป็นข้าวโอ๊ต ข้าวบาเล่ หรือว่าข้าวสาลีนะคะ เป็นเมล็ดพันธุ์พืชค่ะ ดูนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ น่าเอาไปตั้งไว้ในสวนนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เป็นต้นคริสต์มาสเล็กๆก็มีนะคะ ประดับด้วยดาวค่ะ นี่เป็นต้นคริสต์มาสที่เราจะไปจัดเองก็ได้นะคะ ต้นเล็กๆค่ะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของ ดอกไม้กันบ้างนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นต้นคริสต์มาสค่ะเพื่อนๆ สวยงามมีหลายสีสันนะคะ แล้วก็ดอกไม้ชนิดนี้ค่ะ อันนี้จะปลูกหน้าหนาวแล้วก็ปลูกไว้ในบ้านได้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ใช้ตกแต่ง ห้องนั่งเล่น ห้องครัว ห้องอะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นต้นคริสต์มาสค่ะเล็กๆนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นของจริงนะคะ แต่ว่าเขาพ่นสีนะคะเพื่อนๆ เหมือนกับมีหิมะคลุม อันนี้เป็นต้นของจริงเหมือนกันค่ะ เป็นต้นคริสต์มาสที่ยังเล็กอยู่นะคะ สำหรับคนที่มีบ้านเล็กๆ แล้วก็ไม่มีพื้นที่นะคะ หรือว่าเป็นครอบครัวเล็กๆนะคะเพื่อนๆ เอาไปตกแต่งกันได้ค่ะ ที่เป็นหัวแล้วก็มีหน่อขึ้นมานั้นก็คือว่านสี่ทิศนะคะเพื่อนๆ กำลังจะออกดอกนะคะ อันนี้เป็นต้นคริสต์มาสของจริงค่ะ ต้นที่เราจะมาตกแต่งบ้านนะคะ ก็มีขายที่ร้านวัสดุก่อสร้างเช่นกันค่ะ ราคาก็ไม่ถูกเลยนะคะ ประมาณ 30 ยูโรค่ะเพื่อนๆ คูณด้วย 38 บาทนะคะ ก็ประมาณ 1,150 บาทค่ะ ต่อต้นนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นฐานที่ตั้งของต้นคริสต์มาสค่ะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าต้นคริสต์มาสเขาตั้งอยู่ได้ยังไงนะคะ เขาจะมีฐานแบบนี้ขายค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ชมกันเล่นๆเพลินๆนะคะเพื่อนๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็พาชมของสวยๆงามๆในช่วงคริสต์มาสกันแค่นี้นะคะสำหรับคนที่ชอบคลิปก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพแล้วก็มีความสุขในช่วงเวลาดีๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ